ปั๊มน้ำทิ้งไว้นาน เปิดแล้วไม่ติด เปิดแล้วมีเสียงบือ เรามาดูวิธีแก้ปัญหากันครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะนำเพื่อนๆมาแก้ปัญหา เรื่องปั๊มน้ำเปิดไม่ติดนะครับ เนื่องจากเก็บไว้นานนะครับ ตอนนี้ก็แล้งแล้วจะนำมาใช้งานไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ครับเมื่อเราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไม่สามารถสตาร์ทตัวออกไปได้นะครับ มีเสียงบือเกิดขึ้นนะครับ ที่ตัวมอเตอร์ ส่วนใบพัดนะครับสังเกตดูแล้วจะไม่หมุนนะครับ จะอยู่กับที่ อาการแบบนี้มักเกิดขึ้นได้หลายกรณีนะครับ อย่างเช่น ขดลวดเผาไหม้นะครับ คาปาซิเตอร์เสีย ลูกปืนล็อก กรณีที่ปั๊มเราได้ทิ้งไว้นานนะครับ ไม่ได้ใช้งานเนี่ย มักจะเกิดจากการลูกปืนล็อกนะครับ วิธีนี้แก้ไม่ยากครับ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ อันดับแรกเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ หักแปลน ที่แกนโรเตอร์นะครับ จะมีร่องให้เราใส่ไขควงไว้นะครับสำหรับหมุน สังเกตดูนะครับ ช่วงแรกจะหนักมากฝืด ครับเมื่อหมุนได้สะดวกนะครับ เราก็มาลอง จ่ายกระแสไฟเข้า เพื่อสตาร์ทมอเตอร์ดูนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามอเตอร์ก็สามารถจะสตาร์ทตัวออกไปได้นะครับ ครับช่วงสตาร์ทช่วงแรกอาจจะมีเสียงดังสักหน่อยนะครับ แต่สักพักหนึ่งก็จะลื่นนะครับ แค่นี้ครับการแก้ปัญหาไม่ยากนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำได้นะครับ ครับมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ อาการเหมือนกันเลยครับ ครับเพื่อนๆครับ บทสรุปของตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ หรือมอเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ หากเราทิ้งไว้นานๆนะครับ ในเมื่อจะนำมาใช้งานใหม่ อย่างแรกที่เราต้องทำคือ มาหมุนตัวโรเตอร์ให้สะดวกก่อนนะครับ ก่อนที่จะจ่ายไฟนะครับ บางคนไม่ได้ทำแบบนี้นะครับทำให้มอเตอร์เสียหายขึ้นมาได้นะครับ เนื่องจากการล็อกของตัวลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ให้ไขควงนะครับ หมุนให้สะดวกนะครับ ไม่ให้ฝืด ครับจ่ายไฟนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปได้นะครับ แต่การหมุนนี้ไม่ควรจะให้หมุนตัวเปล่านานๆนะครับ ก็จะทำให้ซีลเซรามิกนะครับ เกิดการรั่วซึมได้เร็วขึ้นนะครับ ครับเพื่อนๆครับ หากถูกใจนะครับรบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ